สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถ Suzuki Carry คันใหม่นะครับผมเพิ่งเข้ามาครับผม คันนี้นะครับปีปีสิบแปดนะครับผม เป็นรถฟู้ดทรัคมือแรกนะครับ วิ่งน้อยมากครับผม สี่หมื่นกว่าโลเท่านั้นนะครับ เดิมๆหมดเลยครับผม เบาะสะอาดใหม่เอี่ยมครับผมไม่มีขาดนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ปีสิบแปดตัวสุดท้ายนะครับ ก่อนเปลี่ยนเป็นโฉมปัจจุบันนะครับผม เครื่องเงียบนิ่งมากนะครับผม คันนี้ สวยสดใสเลยครับผม คันนี้จะเป็นหลังคาฟู้ดทรัคนะครับ ปูพื้นมีเนียมเรียบร้อยนะครับผม มีเคาน์เตอร์ให้หนึ่งตัวนะครับ ระบบไฟ ระบบไฟบ้านนะครับผม มีสายพ่วงให้เรียบร้อยนะครับ สีเดิมๆบางๆทั้งคันเลยนะครับ ไม่เคยทำเลยนะครับภาษีหมดปีหน้านะครับ หกแปด น็อตไม่ขยับนะครับ ตัว L อยู่นะครับ น็อตไม่ขยับ น้ำยาหล่อเย็นเรียบร้อยนะครับ ไมล์สี่หมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะครับผมอันนี้ปีสิบแปด รถสวยเดิมๆเลยครับผมมีระบบไฟนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเราลองมาดูภายในนะครับผม อันนี้นะครับน็อตไม่ขยับนะครับผม เบาะเดิมๆเครื่องเรียบนิ่งเลยครับผม เงียบกริบ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ คันนี้ปีสิบแปดนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นโฉมปัจจุบันนะครับ ปีหนึ่งแปดนะครับ ไมล์สี่หมื่นกว่าโลนะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม หก เก้าพัน นะครับผม ขอบคุณมากครับ